ถ้าตัวไหนพังพี่เอาทิ้ง
สองร้อยสิบก็ได้
ปรับค่า pH ตาม temp น้ำอ่ะก็จะซื้อเซ็นเซอร์ temp เสียบตรงนี้ แล้วก็ต่ออีกเส้นหนึ่ง
ข้างในหลอดนี่คืออะไรเหรอครับ
ใส่น้ำ pH ที่เป็นกลางก็ได้แล้วแต่เรา
แล้ว ที่มีผง pH ทดลองไหมครับ ถ้ามันใช้ไม่ได้ครับทำไง
แสดงว่าเราน่าจะต่ออะไรผิด หรือจะต่อให้ดูตรงนี้เลยก็ได้ว่ามันใช้ได้ ต่อได้ ของพี่ไม่มีพัง
เดี๋ยวผมซื้อเลยถ้าต่อได้สองร้อยสิบก็ได้ครับ
ถ้าตัวไหนพังพี่เอาทิ้ง คัดทิ้งอย่างเดียวครับของที่ร้านครับ
ก่อนวันคารครับเมื่อ มันเป็นอันเดียวกันไหมครับ
อันนี้มันจะไม่มีต่อ temp ได้ มันจะเป็นแค่ temp ที่บอร์ด อันนี้เราไม่ต้องปรับ volume อะไรแล้วนะพี่ปรับไปแล้วเพราะแปดสองหกหกมันก็สามโวลต์เหมือนกัน
ไม่ครับไม่ครับ
มันต้องตัดอุณหภูมิออกนะ ตอนจูนก็คือต้องเปิดแอร์ให้ห้อง ยี่สิบห้า องศา แล้วก็น้ำ pH ทุกอันก็ให้มันเป็น ยี่สิบห้า องศา เอาค่าที่อ่านมาเป็นโวลต์ไปพลอตลงใน Excel
อืม
แล้วก็เรียกสมการจาก Excel มา ถ้าชิลมันก็จะมีอย่างนี้ไง สีดำก็คือกาวทั้งหมด สีแดงก็ไฟทั้งหมด
อ๋อ
เวลา test กับผงอ่ะ ก็เปิดแอร์ในห้องให้ ยี่สิบห้า มันจะเปลี่ยนตรงทศนิยมท้ายๆเท่านั้นเอง
เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายโค้ดไว้ได้ไหมครับ
อ่าอ่าได้ได้ทดสอบ pH sensor ครับ วัดค่า pH ในน้ำ ลูกค้าท่านใดสนใจ pH sensor วัดค่าน้ำ สามารถกดในตะกร้าหรือทักแชทเราได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ